การใช้คำบุพบทคำว่า í แปลว่าในคำจะนำหน้าคำนามในประโยค เมื่อใช้กับสถานการณ์ที่เคลื่อนไหวในประโยคนะคะคำบุพบทคำว่า í ก็จะนำหน้าคำนามในช่องที่2และเมื่อใช้กับสถานการณ์ที่อยู่กับที่นิ่งๆในอาคารในสถานที่ต่างๆหรือว่าอยู่บนที่นั่นแล้วคำบุพบทคำว่า í ก็จะนำหน้าคำนามในช่องที่3นะคะ การใช้คำบุพบทคำว่า á แปลว่าบนคำบุพบทคำว่า á จะนำหน้าคำนามในประโยค เมื่อใช้กับสถานการณ์ที่เคลื่อนไหวในประโยคคำบุพบทจะนำหน้าคำนามในช่องที่2นะคะ และเมื่อใช้กับประโยคที่อยู่นิ่งๆอยู่ในสถานที่ต่างๆคำบุพบท á จะนำหน้าคำนามช่องที่3นะคะ เรามาดูตัวอย่างคำศัพท์ค่ะอย่างเช่นคำว่า
Vinna.
แปลว่างานเป็นคำนามเพศหญิงคำจะไม่มีในรูปพหูพจน์นะคะเราจะใช้คำบุพบท í กับสถานการณ์ที่เคลื่อนไหวซึ่งจะนำหน้าคำนามในช่องที่2ก็คือ í vinnuna หรือว่า í vinnu คำจะผันช่องในรูปที่ไม่เจาะจงค่ะช่องที่1
Hér er vinna um vinnu frá vinnu til vinnu.
ในรูปที่ระบุเจาะจง
Hér er vinnan um vinnuna frá vinnunni til vinnunnar.
เรามาดูประโยคตัวอย่างคำบุพบทที่นำหน้าคำว่า vinna ในช่องที่2นะคะก็คือ vinnu หรือว่า vinnuna ถ้าเราใช้คำว่า vinnuna ก็คือจะอยู่ในรูปที่ระบุเจาะจงนะคะเช่น
Ég er að fara í vinnuna.
ฉันกำลังไปที่ทำงาน
Hvernig ferð þú í vinnuna?
คุณไปที่ทำงานอย่างไร
Ég geng í vinnuna.
ฉันเดินไปทำงาน
Ég fer keyrandi í vinnuna.
ฉันขับรถไปทำงาน
Ég fer með strætó í vinnuna.
ฉันนั่งรถเมล์ไปทำงาน
Ég hjóla í vinnuna.
ฉันปั่นจักรยานไปทำงาน
Ég labba í vinnuna.
ฉันเดินไปทำงาน
Ég fer gangandi í vinnuna.
ฉันเดินไปทำงาน ประโยคเหล่านี้นะคะ labba gangandi หรือว่า geng จะแปลว่าฉันเดินไปทำงานหมดเลยนะคะแต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้คำแบบไหนนะ
Viltu koma með mér í vinnuna?
คุณต้องการมาที่ทำงานกับฉันไหม
Ég fæ far í vinnuna.
ฉันอาศัยคนอื่นไปทำงาน
Ég get ekki mætt í vinnuna í dag.
วันนี้ฉันไม่สามารถไปทำงานได้ สังเกตนะคะว่า ประโยคตัวอย่างเหล่านี้เป็นประโยคที่แสดงถึงอาการเคลื่อนไหวนะคะ ก็คือกำลังเคลื่อนไหวอยู่ ซึ่งจะมีคำบุพบทคำว่า í นำหน้าคำนามที่อยู่ในช่องที่สองก็คือ vinnuna เรามาดูคำบุพบทคำว่า í นำหน้าคำนามในช่องที่3ของคำว่า vinna นะคะ ซึ่งเราก็จะบอกว่า í vinnunni ซึ่งคำบุพบทที่นำหน้าคำนามในช่องที่3จะใช้กับสถานการณ์ที่อยู่กับที่นิ่งๆในอาคารในสถานที่ต่างๆคำก็จะนำหน้าคำนามในช่องที่3นะคะ
Ég er í vinnunni.
ฉันอยู่ที่ทำงาน
Það er mikið að gera í vinnunni hjá mér.
ฉันมีหลายอย่างที่ต้องทำในที่ทำงาน หรือประโยคนี้จะแปลว่าที่ทำงานงานยุ่งมาก เห็นไหมคะในที่ ก็คือที่ทำงาน เพราะเราให้เวลาเราคิดนะคะ เวลาเราจะผันคำในรูปแบบเทคนิคนี้นะคะ เราจะต้องนึกถึงว่านึกถึงภาษาไทยว่าที่หรือว่าบนหรือว่าในนะคะ ประมาณนั้นคำก็จะอยู่ในช่องที่3นะคะ
Það er kaffihlaðborð í vinnunni hjá mér á hverjum degi.
มีบุฟเฟ่กาแฟในที่ทำงานฉันทุกวันเลย
Það er góður matur í vinnunni.
ที่ทำงานอาหารอร่อย
Ég á góða vini í vinnunni.
ฉันมีเพื่อนที่ดีในที่ทำงาน
Mér finnst skemmtilegt í vinnunni.
ฉันชอบที่ทำงาน
Hvað gerðir þú í vinnunni?
คุณทำอะไรที่ทำงาน
Hvað ertu að gera í vinnunni?
ที่ทำงานคุณทำอะไร
Já, ég er að standa mig vel í vinnunni.
ใช่ ฉันทำงานได้ดีในที่ทำงาน อย่างที่นักเรียนเห็นนะคะว่า ประโยคตัวอย่างเหล่านี้คำบุพบทคำว่า í จะนำหน้าคำนามนะคะคำว่า vinnu ในช่องที่3นะคะก็คือ vinnunni ก็เพราะว่าความหมายของคำในประโยคเหล่านี้จะพูดถึงในที่ทำงาน อยู่ที่ทำงานก็คืออยู่ในสถานที่อยู่ในอาคารนั่นแล้วนะคะ เรามาดูคำว่า
Sund.
แปลว่าสระน้ำเป็นคำนามเพศรวมนะคะคำจะผ่านช่องในรูปเอกพจน์ไม่เจาะจงช่องที่หนึ่ง
Hér er sund um sund frá sundi til sunds.
ในรูปที่ระบุเจาะจง
Hér er sundið um sundið frá sundinu til sundsins.
ในรูปของพหูพจน์ก็คือหลายจำนวนในรูปที่ไม่เจาะจง
Hér eru sund um sund frá sundum til sunda.
ในรูปที่ระบุเจาะจง
Hér eru sundin um sundin frá sundunum til sundanna.
เรามาดูประโยคตัวอย่างที่ใช้กับสถานการณ์ที่เคลื่อนไหว ซึ่งคำบุพบทนะคะจะนำหน้าคำนามในช่องที่2ก็คือซุน หรือว่าซุนติในรูปเอกพจน์นะคะ
Ég fer í sund.
ฉันไปสระน้ำ
Ég ætla að fara í sund.
ฉันจะไปสระน้ำ
Við fórum í sund í gær.
เมื่อวานพวกเราไปสระน้ำมา
Viltu koma með mér í sund?
คุณจะไปสระน้ำกับฉันไหม ก็อย่างที่บอกนะคะคำกริยาที่ผันช่องไปตามคำบุรุษสรรพนามก็จะใช้คำกริยาแท้และคำก็จะอยู่ในรูปของเหตุการณ์ปัจจุบันและก็เหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้วได้ด้วยนะคะเรามาดูประโยคตัวอย่างที่ใช้กับสถานการณ์ที่อยู่กับที่นิ่งๆในอาคารในสถานที่คำบุพบทคำว่าอีจะนำหน้าคำนามในช่องที่3ในที่นี้ก็ต้องเป็นในรูปเอกพจน์คำว่าซุนก็จะเป็นซุนติหรือว่าในรูปที่เจาะจงก็จะเป็นซุนติเน
Ég er í sundi.
ฉันอยู่ที่สระน้ำ
Da og Ómar eru í sundi.
ดากับโอมาอยู่ที่สระน้ำ
Þau eru í sundi.
พวกเขาอยู่ที่สระน้ำ
Það er svo margt fólk í sundi.
ที่สระน้ำมีคนเยอะ
Það eru margir í sundi.
ที่สระน้ำมีคนเยอะ
Hvað gerðist í sundi?
เกิดอะไรขึ้นที่สระน้ำ
Það sem gerðist í sundi var.
ตึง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 สิ่งที่เกิดขึ้นที่สระน้ำคือเรามาดูคำนามคำว่า
Sundlaug.
แปลว่าสระน้ำเป็นคำนามเพศหญิงนะคะซึ่งจะหมายถึงในสระน้ำนะคะหรือว่าถังที่มีน้ำอยู่ก็คือถังน้ำที่ใส่น้ำไว้เพื่อว่ายน้ำนะคะก็จะเป็นตัวถังนะคะคำว่าสุนเลยคำจะผ่านช่องในรูปของคำที่ไม่เจาะจงค่ะ
Hér er sundlaug um sundlaug frá sundlaug til sundlaugar.
ในรูปที่ระบุเจาะจง
Hér er sundlaugin um sundlaugina frá sundlauginni til sundlaugarinnar.
ประโยคตัวอย่าง
Þetta er sundlaug, hún er heit.
นี่คือสระน้ำมันร้อนให้นักเรียนสังเกตนะคะ ประโยคนี้นะคะคำนามคำว่า sundlaug จะเป็นคำนามในช่องที่1ก็คือในช่องรากศัพท์เดิมก็เพราะว่ามีคำกริยาเป็นอยู่คือคำว่า er นำหน้าคำนามนะคะการผันช่องของคำในภาษาไอซ์แลนด์นะคะในช่องที่1จะไม่ใช้คำบุพบทจะใช้เฉพาะคำกริยาเป็นอยู่คือเท่านั้นนะคะ
Hún er að hoppa út í laugina.
หล่อนกระโดดลงในสระประโยคนี้นะคะคำว่า í laugina อยู่ในช่องที่2ตรงนี้นะคะ laugina ซึ่งเราสามารถใช้คำว่า sundlaugina หรือว่าแค่คำว่า laugina ก็ได้นะคะและให้นักเรียนสังเกตนะคะว่าทำไมคำถึงอยู่ในช่องที่2ก็เพราะว่าในประโยคนี้มีคำกริยา að vera นะคะเป็นอยู่คือนำหน้าคำกริยาที่อยู่ในช่องรากศัพท์เดิมนะคะคำกริยาที่อยู่ในช่องรากศัพท์เดิมก็จะมีคำว่า að นำหน้าอีกทีหนึ่งซึ่งคำบุพบทก็จะนำหน้าคำนามในช่องที่2นะคะซึ่งนะถ้านักเรียนผันช่องได้แล้วนักเรียนก็จะเข้าใจมากขึ้นเพราะฉะนั้นต้องฟังการผันช่องบ่อยๆนะคะ
Hún er að synda í lauginni.
หล่อนว่ายน้ำอยู่ในสระประโยคนี้ก็เคลื่อนไหวเหมือนกันเนาะว่าเป็นประโยคที่เคลื่อนไหวก็คือการว่ายน้ำนะคะแล้วก็อยู่ในรูปแบบของคำกริยาที่นำหน้าเหมือนกันแต่คำนามคำว่าสระน้ำเนี่ยนะคะอยู่ในช่องที่3ก็เพราะว่าครูดาบอกแล้วก็มันอยู่ในไงให้เราคิดถึงความรู้สึกของภาษาไทยด้วยเพราะมันอยู่ในสระแล้วอะหล่อนอะว่ายน้ำอยู่ในสระน้ำแล้วนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องใช้คำนามในช่องที่3
Það var margt fólk í lauginni.
ที่สระน้ำมีคนเยอะทำไมประโยคนี้คำบุพบทนำหน้าคำนามในช่องที่3ก็เพราะว่าความหมายในภาษาไทยก็คือที่มันอยู่ที่สระน้ำมีคนเยอะนะคะคำว่า
Rúm.
แปลว่าเตียงนอนเป็นคำนามเพศรวมมาดูการผันช่องค่ะในรูปที่ไม่เจาะจง
Hér er rúm um rúm frá rúmi til rúms.
ในรูปที่ระบุเจาะจง
Hér er rúmið um rúmið frá rúminu til rúmsins.
ประโยคตัวอย่างที่ใช้กับสถานการณ์ที่เคลื่อนไหวในช่องที่2ค่ะ
Ég er að fara upp í rúm.
ฉันจะไปนอนหรือเราจะพูดว่า
Ég er að fara að sofa. Viltu fara upp í rúmið?
คุณขึ้นเตียงนอนได้ไหมหรือว่าคุณจะขึ้นไปบนเตียงนอนได้ไหม
Viltu fara upp í rúm?
คุณขึ้นเตียงนอนได้ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราจะบอกว่าคุณจะไปนอนไหมเราจะพูดว่า
Viltu fara að sofa?
คุณจะไปนอนไหม ประโยคตัวอย่างที่ใช้คำบุพบทคำว่า í นำหน้าคำนามในช่องที่3นะคะที่จะใช้กับสถานการณ์ที่อยู่นิ่งๆหรือว่าอยู่ใน อย่างเช่น
Ég ligg í rúminu.
ฉันนอนอยู่ในเตียง
Barnið er að gráta í rúminu.
เด็กกำลังร้องไห้อยู่ในเตียง
Ég er í rúminu.
ฉันนอนอยู่บนเตียงประโยคนี้ส่วนมากใช้เมื่อเราไม่สบายนะคะ
Ég sit á rúminu.
ฉันนั่งอยู่บนเตียง เพราะฉะนั้นเราจะใช้คำว่า นอนอยู่ในเตียงหรือว่านั่งอยู่ในเตียงคือเราจะใช้คำบุพบทคำว่า í หรือว่าคำว่าเอาซึ่งคำบุพบทนะคะก็จะนำหน้าคำนามคำว่า rúm ในช่องที่3ก็คือ rúminu ก็เพราะว่าอยู่ในเตียงแล้วนะคะเรามาดูการผันช่องในรูปของพหูพจน์ค่ะ
Hér eru rúm um rúm frá rúmum til rúma.
ในรูปที่ระบุเจาะจง
Hér eru rúmin um rúmin frá rúmunum til rúmanna.
ประโยคตัวอย่าง
Farið upp í rúm.
ให้พวกคุณไปนอนเสีย ก็คือประโยคนี้เป็นประโยคคำสั่งนะคะสั่งให้ไปขึ้นเตียงนอนเป็นก็คือคำว่า farið แปลว่าไปประโยคก็จะเป็นการเคลื่อนไหวคำนามก็จะอยู่ในช่องที่2นะคะประโยคตัวอย่างที่ใช้กับคำนามในช่องที่3ค่ะ
Þau sátu á rúmunum.
พวกเขานั่งอยู่บนเตียงเห็นไหมคะนั่งอยู่บนเตียงคำบุพบทคำว่าเอาก็จะนำหน้าคำนามในช่องที่3นะคะ